ส่วนตรงนี้ก็เป็นต้น ผักหวานนะครับ ผักหวานแล้วก็มีต้นลำไยเป็นต้นพี่เลี้ยง เอ้า ว่ายังไงใบมอน เอ้า พ่อปลูกต้นไม้อยู่ลูก เห็นไหมนี่ พ่อปลูกต้นไม้นี่เห็นไหม พ่อกำลังอัดคลิปเลย โอเคครับ มาต่อกันตัวยุ่งไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นผักหวานนะครับ ผักหวานแล้วก็ผักหวานมีประมาณ 3-4 ต้น น่าจะมีลุ้นครับ เพราะว่าปลูกลงไปได้ประมาณอาทิตย์2อาทิตย์แล้วเขาก็ แทงยอดแล้วนะครับ แทงยอดแล้ว ก็ข้างล่างก็เป็นดินเหนียวก็ผสมดินใหม่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ต้นอันนี้ด้วยนะครับ ต้นลำไยนะ อันนี้ก็เล็กๆน้อยๆครับ รอต่อไปที่จะลงดิน ช่วงนี้ก็ พักๆสมองหน่อยนะครับ แต่ก็ยังใช้แรงกายอยู่นะครับ ก็อย่างที่เห็นตอนนี้กำลังจะปลูกผักนะครับ ปลูกผักปลูกต้นไม้ ก็พอดีบ้านนะครับ บ้านก็เป็นที่ถมใหม่นะครับ ก็ พวก ดินพวกนี้นะครับ ดินแข็งนะครับ เป็นดินเหนียว ก็ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้ ผมก็ ไม่มีความรู้อะไรนะครับ ก็ศึกษาอยู่ในอินเทอร์เน็ตดูนะครับ ก็คง รอให้แห้งก่อน แล้วก็ทุบๆๆให้ละเอียดหน่อยนะครับ แล้วก็จะมาผสมกับ พวกปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยขี้วัวเรานี่แหละ แล้วก็ใส่แกลบบ้าง ใส่ไอ้ปูนขาว อันนี้ปูนขาวนะครับ เราอาจจะใส่ทรายด้วย ก็ผสมผสมกันนะครับ ไม่ให้เขา เป็นดินเหนียว 100% ไปเลยนะครับ ก็น่าจะมีสารอาหารบ้างนะครับ ก็ผสมกับดินปลูกด้วยนะครับ ดินปลูกก็ซื้อมาแล้ว อันนี้ก็ทำไปส่วนหนึ่งนะครับ ก็ข้างล่างก็เป็นดินปลูก แล้วก็ปลูกไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้ก็ปลูกต้นแคก็น่าจะ โอเคในระดับหนึ่งกำลังแทงยอดออกรากสวยนะครับ อันนี้ก็ต้นผักหวานนะครับ ผักหวานก็น่าจะติดแล้วล่ะ แต่ว่านาน ต้องลองดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้กิ่งตอนนะ กิ่งตอนผักหวาน ก็โอเคนะครับ อันนี้พริกนะครับ อันนี้พริก อันนี้ต้นมะตูม มะตูมมาเลยหรือเปล่านะครับ สั่งมาต้นสองต้นเขาก็แถมมาครับ ก็เลยสงสารเขาก็เลยเอาลงมาปลูกเลย ก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะเป็นต้นทรงพุ่มไหม หรือจะยาวก็จะค่อยว่ากันไปนะครับ ก็เดี๋ยว ทำเสร็จก็จะปลูกต้นพริกต้นโน่นนี่นั่นไปตามเรื่องตามราวนะครับ ก็รอดูนะ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็มีความรู้เรื่องการเกษตร ก็เลยอยากจะทำดูนะครับ ไหนๆก็ลองดูแล้วนะครับลองดูพื้นที่ก็เท่านี้แหละครับ โอเค รอติดตามตอนต่อไปครับ